คนเมาปะทะตำรวจบนเครื่องบิน คิดว่าใครจะชนะ บนเที่ยวบินของ ryanair จากเมืองคราคูฟโปแลนด์ไปบริสตอลอังกฤษ เกิดเหตุวุ่นวายเมื่อมนุษย์ลุงคนหนึ่งที่อยู่ในอาการเมาอย่างหนัก มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหยาบคายหัวเราะเสียงดัง ด่าผู้โดยสารคนอื่น แถมยกนิ้วกลางให้คนรอบข้าง ทำให้หลายคนรู้สึกไม่ปลอดภัย พอถึงเวลาที่เครื่องบินเตรียมจะลงจอด มนุษย์ลุงได้ยืนขึ้น แสดงพฤติกรรมก่อกวน ส่งเสียงดังไปทั่วห้องโดยสาร ลูกเรือพยายามขอร้องให้ลุงนั่งลง แต่ลุงก็ด่าทอกลับ และปฏิเสธไม่ยอมนั่งรัดเข็มขัดตามกฎความปลอดภัยทำให้กัปตันต้องบินวนอยู่เหนือสนามบินชั่วคราว เพื่อรอให้ควบคุมสถานการณ์จนกว่าลุงจะสงบลง แล้วหลังจากเครื่องบินลงจอดได้สำเร็จ ตำรวจสองคนก็ได้ขึ้นมาบนเครื่องบิน พร้อมสั่งให้ลุงเดินลงจากเครื่องบินซะ แต่ด้วยความที่ลุงเมามาก จึงพูดจาไม่รู้เรื่อง ควบคุมสติไม่ได้ ด่าทอตำรวจออกมา ตำรวจพยายามพูดกล่อมให้ลุงลุก แต่ลุงก็ไม่ยอมลุกเดิน สุดท้ายแล้วตำรวจคงโมโห อดทนมาแล้วเต็มที่ เลยเข้าไปล็อกตัวลุงก่อนลากลงจากเครื่องบิน และตำรวจได้พูดว่าพฤติกรรมของลุงนี่มันรับไม่ได้เลย ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของลุงนะ